เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยในช่วงของกิจกรรม Saiyan Day ซึ่งมาในธีมของ เบจิต้านั่นเองนะฮะส่งผลให้หนึ่งในตัวละครเบจิต้านี่ที่ผมอยากให้มันได้รับการยกเครื่องใหม่สักทีเนี่ยได้รับการยกเครื่องหรือ EZA กันสักทีนะกับ Vegeta EVO นะหรือคือเบเบลตัวแรกของเกมนั่นเองออกมา สามสี่ ปีแล้วได้ EZA กับเขาสักทีนะจริงๆต้องพูดกันก่อนว่าผมก็คาดหวังให้มันได้ EZA ในช่วง หก ปีนะเพราะเห็น ยู ไอ ได้ EZA ไงไอหมอนี่มันต้องได้ EZA แน่ๆเลยเว้ยอะไรอย่างงี้ผลออกมาก็คือ ยู ไอ มัน EZA คนเดียวไอหมอนี่ก็เลยจืดๆไปไหนจะโดนกระแส หก ปีกลบหน้าไปอีกทำให้ไม่ได้หยิบมาใช้ตอนนี้ก็ได้รับการยกเครื่องให้น่าใช้ขึ้นมาด้วยนั่นเองแล้วนะครับผมไปดูกันเลยแล้วกันว่ามันจะน่าใช้ขนาดไหนนะหลังจาก EZA หรือยกเครื่องใหม่กันแล้วเริ่มกันที่ Lead Skill ก่อนเลยก็เป็น Pure Saiya คีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัปเกรดจากเดิมที่มี Attack ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถามว่ามันดีขนาดไหนก็เรียกได้ว่าดีโคตรๆเลยเพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนับว่าเป็นอะไรที่สูงที่สุดในเกมแล้วถ้าไม่นับไอ้เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วง เจ็ด ปีขึ้นนี้นะนะอืมอ่ะก็ถือว่ามันดีที่สุดกันแล้วนะนะและยิ่งเป็นการนำเพียวไซย่าด้วยเนี่ยเราอย่าลืมฮะว่า Dragon Ball เนี่ย ชาวไซย่ามันเก่งแน่นอนอยู่แล้วล่ะในโดคันชาวไซย่ามันก็เก่งอยู่แล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดปีสามปีสี่ปีโบวายอะไรต่างๆที่เป็นชาวไซย่าเนี่ยมันเก่งทุกตัวฮะซึ่งเรายังไม่มี lead เพียวไซย่าดีๆสักตัวเลยนะนอกจากเบแปงแต่เบแปงเนี่ยนำหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมส่วนไอเบปาดาวเนี่ยมันก็ได้เลือดที่หนึ่งร้อยสามสิบทีนี้ไอหมอนี่ได้เลือดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบด้วยก็คือดีไปหมดทุกอย่างทุกอย่างคือ status นี้เต็ม max เลยถือว่าอัปเกรดยกเครื่อง lead skill ได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองกลายเป็น lead ที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมนั่นเองนะครับ ต่อกันที่ท่าไม้ตายนะก็เป็น Raise Attack Defense หนึ่ง turn ทำ damage ระดับ Immense แล้วก็ Greatly Lower Def ก็ลด Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่ม Attack Defense หนึ่ง turn นะก็เป็นอะไรที่ดีตัวละครตีแรงขึ้นถึกขึ้นก็เป็นอะไรที่ส่งผลให้ตัวละครนั้นดีขึ้นเองฮะก็ก็ดีขึ้นแหละเอาง่ายก็คือมันดีขึ้นเนาะต่อกันที่ Passive Skill นะฮะก็เป็น Attack ตั้งต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำการการันตีโจมตีสองครั้งต้องบอกก่อนนะฮะว่าไอ้การันตีเนี่ยมันเป็นการโจมตีธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ แต่เขาก็มีโอกาส Rare Chance ที่ไอ้สองครั้งนั้นจะเป็นท่าไม้ตายนั่นเองนะก็ Rare Chance นั้นก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็บอกไว้ก่อนนะอัตราเปอร์เซ็นต์ในเกมมัน Rare คือ สิบห้า Medium บางครั้งก็เป็น ยี่สิบ บางอันก็เป็น สามสิบ แต่ High Chance คือ ห้าสิบ แล้วก็ Great Chance เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะต่อกันที่ Passive ช่วงท้ายกันต่อเลยละกันก็จะเป็น Defense เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ทำการโจมตีสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำการแปลงร่างเมื่อเงื่อนไขของมันทำงานนั่นเองนะก็สรุปกันเลยนะฮะมี Attack ตั้งต้นที่เป็นมาตรฐานของตัวละครในยุคนี้มี Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น้อยแต่การันตีโจมตีสองครั้งและมีโอกาสเป็นท่าไม้ตายซึ่งทุกๆการโจมตีของหมอนี่จะเพิ่ม Defense ขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะว่าอย่าลืมว่าเจ้านี่มันการันตีโจมตีสองครั้งซึ่งเท่ากับว่าใน turn หนึ่งเนี่ยมันการันตีโจมตีแล้วสามครั้งเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงหนึ่งร้อยใน turn หนึ่งเนี่ยเพิ่มหกสิบแล้วในอีก turn หนึ่งโผล่มาเนี่ยมันก็ passive มันก็เต็มแล้วเท่ากับว่าเจ้านี่ใช้งานได้ดีมากกว่าเดิมเพราะว่าเดิมเนี่ยมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดที่ เจ็ดสิบ ทำให้มันต้องตีถึง สองถึงสาม turn กว่า passive ตอนนี้จะเต็มแล้วตัวมันก็ไม่ได้ถึกอะไรมากด้วยและอย่าลืมฮะหมอนี่ได้ทำการเพิ่ม ไอโอกาสโจมตี สอง ครั้งนั้นเป็นท่าไม้ตาย และอย่าลืมนะ อย่าลืมเลยย้ำบ่อยเลยฮะ การโจมตีด้วยไม้ตายทุกครั้งของเจ้าหมอเนี่ยมันเพิ่ม Attack Defense ไปด้วยนั่นเองอ่าเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลย แต่น่าเสียดายนะเพราะว่ามันเป็นโอกาส rare chance มันมีโอกาสแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันน้อยไปนิดนึงนะมันอยากให้มันเป็น medium มากกว่านี้มันก็จะได้มีโอกาสที่ยิงได้มากกว่านี้เพราะอย่างยกตัวอย่างตัวละครที่เบิ้ลไม้ตายได้รัวๆก็อย่างเบจิโต้เหลืองที่ EZA อ่ะไอเจ้านั่นก็มีโอกาส medium ซึ่งเราก็ผีเข้าผีออกกับมันนะเนาะน่าเสียดายที่เจ้านี่เป็น rare chance นั่นเองนะอ่ะส่วนเงื่อนไขในการแปลงร่างนะก็เป็นโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการแปลงร่างเมื่อผ่านไป สี่ turn เอ่ออัปเกรดจากเดิมที่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึงถึงแม้ว่าเดิมมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ผีเข้าผีออกนะทุกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ดีขึ้นดีขึ้นแหละดีขึ้นอ่ะมาดูกันที่ร่าง Evo นะฮะความสามารถที่เปลี่ยนไปก็คือ จากเดิมเนี่ยที่เป็น Red Attack Defense แล้วก็ Immense แล้วก็เป็น Greatly ใช่ไหมปรับเป็น Massively นะก็คือลดเกราะได้มากขึ้น แต่มันก็เป็นความสามารถที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะบอกว่ามันไม่ดียังไง ก็ในด่านยากอย่างโกคู Legend ที่เป็นโกคู จี ที เบจิต้า Legend เนี่ยไอ้พวกนี้มันกันการลด Attack Defense เท่ากับว่าความสามารถนี้ก็จะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเรามองในมุมว่าเราใช้ในด่านธรรมดา เอส บี อาร์ เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะ ต่อที่ Passive Skill หลังแปลงร่างเนี่ยมันต้องเจ๋งขึ้นแน่นอนนะ Attack Defense ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตั้ง turn <laughs> ลิ้นพันนะก็เป็น Attack Defense หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อเริ่ม turn เพิ่ม Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายทำการโจมตี สอง ครั้งแบบการันตีก็คือตีธรรมดาเหมือนเดิม สอง ครั้ง มีโอกาส Rare Chance ที่จะเป็นท่าไม้ตาย และทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีจะเพิ่ม Critical สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เอ่อต้องบอกก่อนว่าการแปลงร่างของเจ้านี่เป็นอะไรที่น่าเสียดายอีกนิดนึง ถึงแม้ว่าจะมี Attack Defense ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เห็นไหมฮะ Attack Defense ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ Attack มันไม่ได้เพิ่มเลย มันเพิ่มแค่ Defense มาอีกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่และข้อเสียอย่างหนึ่งก็คืออะไรฮะ มันจะเพิ่ม Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อมันโจมตีท่าไม้ตายเท่านั้น ซึ่งมันจะต่างกับร่างแรกเว้ย เพราะร่างแรกเนี่ยมันจะเพิ่มแล้วเพิ่มเลย เราจะเห็นตัวเลข Defense ที่แบบคงที่ไปเลย เจ้านี่ต้องตีก่อน ซึ่งมันให้ผมอธิบายง่ายๆก็คือสมมติว่าไอ้หมอเนี่ยโดนยิงไม้ตายดักหน้าเนี่ยมันก็จะโดนเต็มๆแบบว่าเต็ม max เต็มหน่วยที่ยังยังไม่ได้เพิ่ม defense ของมันออกมาเลย ถ้าเทียบกับร่างเดิมเนี่ยก่อนที่จะแปลงเนี่ยมันก็จะถึกกว่าหน่อยมันก็จะเจ็บน้อยกว่าหน่อยเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ค่อยดีที่ว่า defense เนี่ยต้องมาเพิ่มหลังจากที่โจมตีท่าไม้ตาย จุดที่สองฮะก็คือยังการันตีโจมตีสองครั้งและมีโอกาสเป็นท่าไม้ตายเหมือนเดิมแต่ไอโอกาสเนี่ยดันไม่เพิ่มขึ้นเลยน่าเสียดายมากนี่โกรธกัดฟัน <laughs> มันน่าเสียดายที่ว่ามันดันยังเป็น rare chance เหมือนเดิม ซึ่งแทนที่จะอัปเกรดสักนิดหนึ่ง medium ก็ได้เว้ย เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาหน่อย มันก็ยังคงใช้ rare chance เหมือนเดิม ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าการเบิ้ลไอเนี่ยมันโกงใช่ไหมแต่อัตราเปอร์เซ็นต์แค่นี้มันน้อยไปเว้ยอ่ะต่อมาสิ่งที่ดีมากๆก็คือการโจมตีและเพิ่ม critical สูงสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า turn หนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสตีได้มากสุด สี่ ครั้ง ถึงแม้จะดวงไม่ดียังไงก็สอง turn ก็ สองสาม turn ก็ passive มันก็เต็มอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีการการันตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับการันตีคีเลยถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆด้วยนั่นเอง ขอสรุปกันเล็กน้อยๆกันเรื่องการเดินโพแล้วกันนะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัยว่างั้นอย่างนี้จะเดินโพกับไอ้หมอนี่ยังไงต้องบอกว่าไอ้หมอนี่สามารถเล่นได้สองแบบนะก็คือเน้นร่างแรกแล้วก็เน้นร่างแปลงนะหรือเน้นเฉลี่ยก็ได้ไม่มีอะไรผิดนะสำหรับตัวละครตัวนี้อย่างถ้าผมให้พูดว่าคุณจะเน้นร่างแรกใช่ไหมเพราะว่าโอกาสแปลงร่างของไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่ได้การันตีเหมือนอย่าง ยู ไอ ที่ว่าเลือดน้อยไอ้นี่เป็นโอกาสฮะซึ่งไอ้สี่เธอเนี่ยบางที อ่ายกตัวอย่างก็อย่างผมเนี่ยผมเคยเล่นแบบโกคู Legend โกคู จี ที เบเนี่ยเล่นยันจบด่านไอ้หมอนี่ไม่แปลงร่างเลยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเน้นร่างแรกก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่น่าเสียหายก็คือเราเน้นอัดคีไปเลยให้แน่นๆเพื่อในร่างแรกจะได้ตีติดคีไปก็ดีครับผมส่วนในร่างสองเนี่ยถ้าเราเน้นจริงๆก็คือเน้นอัพเบิลสุดไปเลยก็ได้ก็มันจะได้ตีบ่อยๆแล้วมันก็จะได้คีอยู่แล้วเพราะว่าร่างแปลงเนี่ยมันติดคีง่ายนั่นเองนะครับผมถือว่าจะเล่นยังไงก็ได้จะคีนำเบิ้ลนำหรือเฉลี่ยยังไงก็ถือว่าไม่ผิดนะสำหรับตัวละครตัวนี้ ก็จะผิดอย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าคุณอัพหลบนำนั่นเองนะครับผมอันนั้นคือผิดอย่างมหันต์อย่าอัพหลบนำโว้ยไม่มีประโยชน์ <laughs> เราใส่ลมนิดนึงนะเพื่อให้ความตื่นเต้นกันนิดนึง อ่ะต่อกันที่ลิงก์นะต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นเบจิต้าเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ที่เชื่อมกันอย่าง Royal Lineage นะถือว่าเป็นตัวละครที่มีลิงก์ดีมากหนึ่งตัวเลยอ่ะแคทเพราะว่าเป็นเบในช่วงท้ายของภาคซูเปอร์ด้วยก็มีแคทที่ดีมากๆด้วยนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับการยกเครื่องมาได้ดีโคตรๆนั่นเองนะ อ่ะต่อมาผมจะมาคุยกันเรื่องคู่หูของหมอนี่นะหลายๆคนอาจจะคิดว่าหกปีเนี่ยอาจจะเป็นคู่หูที่ดีมากๆนะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเลยนี่ sound effect เราสุดยอดไปเลยจะเห็นได้ว่า link skill ของเจ้านี่ไม่ได้ขึ้นไปกับหกปีได้สุดเลยนะฮะเพราะอะไรนะเพราะว่าหกปีเนี่ยมันดันใช้ลิงก์เป็น Godly Power ฮะซึ่งผมต้องพูดก่อนเลยว่าเบจิต้าส่วนใหญ่ไม่มีลิงก์ Godly Power ฮะนับได้เลยว่ามีอยู่สามตัวรวมกับหกปีนะมันก็จะเป็นเอ่อตัวหกปีตัวเบแปงแล้วก็ตัวเบจิต้า God ซึ่ง Godly เนี่ยมันเป็นลิงก์ไม่มีใช่ไหมไอ เบ อี ซี เอ ของเราเนี่ยเบเบลเนี่ยมันใช้เป็น Warrior God นะส่งผลให้ไม่ค่อยดีกับเจ้านี่เท่าไหร่ถือว่าไปด้วยกันได้แต่ไม่สุดเท่านั้นเองแต่ทีนี้ตัวละครที่คู่หูกับมันได้ดีที่สุดก็คือเบจิต้าแปลงร่างตัวนี้นั่นเองนะก็ขึ้นรูปที่มันลิงก์ชนกันเลย สุดยอดกันเลยฮะก็จะเห็นได้ว่าทำไมถึงได้ขึ้นดีเพราะว่าเจ้านี่มี Warrior God นะลิงก์ที่ไม่ชนอีกลิงก์เนี่ยเป็นแค่ Tournament Power ซึ่งก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า Tournament Power เนี่ยมันนิดเดียวเองส่งผลให้เจ้าเบแปงเนี่ยเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของเบจิต้า อี ซี เอ นั่นเองนะครับแต่ข้อเสียคือไอ้เจ้าเนี่ยยังไม่ อี ซี เอ รอมัน อี ซี เอ ก่อนมันอาจจะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดไปเลยก็ว่ากันไปนะ ส่วนการรีวิวนะฮะเราก็จะเอามารีวิวในด่านของเบเลเจนด์นะเพราะว่าเรามาในทีมเบเราก็เลยจะหยิบมาแต่เบทั้งนั้นเลยนะไปลุยกันเลยกันนะเราจะได้เห็นเลยว่ามันแตกต่างกันอะไรยังไงนะผมก็จะเอาตัวหนึ่งคู่กับตัวแปลงตัวหนึ่งเอาคู่กับตัวหกปีเลยจะได้เห็นความแตกต่างกันนะอย่างชัดเจนมากที่สุดนั่นเองนะครับ มา เริ่มใน stage แรกนะฮะเราจะเห็นได้ว่าอันนี้มี support นะก็ อ่ะด้วยความเป็นเบจิต้าเห็นไหมฮะว่าลิงก์เนี่ยดีมากต่อให้ไม่เจอกับตัวละครพวกนั้น เนี่ยฮะเบเนี่ยมีไซยาลินเนตมีโปรดิจี้ก็ถือว่าไปเล่นในทีมครอบครัวเบได้ดีโคตรๆนั่นเอง defense ตั้งต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันได้ support จากเบจิต้าตัวนี้ไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือห้าอ๋อได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ defense ก็เลยจะดูเยอะไปหน่อยนะฮะเราไปดู damage กันเลยก็แล้วกันนะฮะว่า damage จะน่าพึงพอใจขึ้นไหนกับการเซลิงก์ยังไม่เต็มนะลิงก์ยังไม่สุด อืมมา ตัวเพื่อนซะด้วย โจมตีที่สามล้านห้านะสำหรับลิงก์เต็มเกือบที่จะสุดของเขาแล้ว อืมติดคีด้วยอ่าเบิ้ลนะฮะครั้งที่หนึ่ง อ่าครั้งที่สองครับตอนนี้ defense ก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วและครั้งที่สามเป็นไม้ตายนะก็จะเห็นว่า damage ก็เพิ่มขึ้นทีเล็กทีละหน่อยนะแต่ตัวละครถึกขึ้นอย่างมากเลย โอเคมีหลบด้วยตัวเพื่อนมีหลบซะด้วยอ๋อต้องบอกด้วยว่า defense ตัวนี้อาจจะดูเยอะไปหน่อยนะเพราะตัวเพื่อนผมถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้ตัวเพื่อนมันใส่เกราะมาเพราะฉะนั้นมันก็จะถึกกว่าตัวผมเนาะ มาต่อกันที่ตัวละครของผมนะสำหรับเบอันนี้ก็จะได้ support ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมี defense ตั้งต้นที่แสนสี่นะจะเห็น defense ชัดๆแล้วอันนี้ได้ support ของเบจิต้าตัวนี้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี defense ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะยังยังไม่รวมกับการที่มัน stack เพิ่มได้ด้วยนะ ลิงก์ถือว่าเหมือนเมื่อกี้เลยนะเพราะนั้นไปดู damage กันเลยแล้วกันต้องบอกว่าผมใส่ op เป็น damage ห้าร้อยด้วยก็อาจจะตีแรงกว่านิดนึง มากับคู่หูที่ดีเกือบที่สุดของเขาก็คือเบแปงนั่นเองนะ มา damage ที่สี่ล้านสองนะฮะจะเห็นว่าการโดน support ที่ attack ขึ้นมาก็เลยทำให้ damage ถึงสี่ล้านและถ้าดีหน่อยก็เบิ้ลเป็นไม้ตายให้หน่อย เบิ้ลไม้ตาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะโคตรๆไม่เบิ้ลไม่ตายนะน่าเสียดายนะก็การันตีดีธรรมดาไปอ่าแล้วก็เบิ้ลทำไมตายเป็นสี่ล้านสามนะเพิ่มทีละแสน ก็ดีนะถึกขึ้นมาด้วยอืมโอเค แต่จะเห็นไหมฮะว่าถ้าในร่างแรกเนี่ยเขาไม่ติดคิเขาก็จะตีไม่แรงเลยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการเดินโพก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะครับ อ่ะเบเราก็จะ support ไปทีนี้เราก็จะไปดูตัวเพื่อนที่หลังจากทำการโจมตีไปถึงสี่ครั้งเหมือนกันว่า defense จะขึ้นไปเท่าไหร่เอาเป็นว่า base ของมันน่าจะประมาณแสนสองแสนสามแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้ไม่โดนอะไรละอันนี้ลิงก์แน่นเกือบสุดๆแล้วหลังจากตีไปสี่ที defense เพิ่มขึ้นไปถึง สองแสนสี่หมื่น นะฮะแล้วอย่าลืมว่ายิงไม้ตายก็ยังเพิ่มได้อีกอันนี้ก็คือ passive ตีไปสี่ทีก็เท่ากับเกือบเต็มแล้วถ้าตีครั้งหนึ่งก็คือ passive ของเขาก็จะเต็มกันเลยทีเดียว นี่ฮะทีนี้เราจะเห็นแล้วฮะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าลิงก์เนี่ยมันไม่ได้สุดกันเลยถ้ามันยืนตรงกลางเนี่ยยังโอเคแต่ถ้ามันยืนข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ลิงก์เต็มแน่นอน มาดูกันว่าถ้าลิงก์ซูเปอร์ไซย่าไม่ทำงานเนี่ย damage จะเหลือเท่าไหร่ อ่าโดนทำให้ตายก่อนนะแต่ defense สองแสนสี่อ่ะไม่ชิวๆอยู่แล้วไม่เจ็บเท่าไหร่อ่า แล้วก็โจมตีอีก damage ก็อยู่ที่สามล้านนะทรงตัวถ้าสมมติว่าเขายืนกับหกปีแบบว่าไม่มีเอ่อลิงก์ซูเปอร์ไซย่านะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณเล่นในทีมของหกปีมันก็ไม่มีอยู่ละ อุ้ยตัวเรานี่ไม่ธรรมดานะฮะแปลงร่างไวนะเท่ากับเราจะได้ดูแปลงร่างกันไวมากๆเลยทีเดียว ก็ถือว่าได้เห็นกันแล้วกันว่า defense มันก็จะประมาณ สองแสนห้าหมื่น อะไรอย่างนี้แล้วก็ยิงไม้ตายก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกทีนี้เราจะได้มาดูในร่างแปลงกันไวๆเลย อ่ะนี่ฮะเห็นไหมฮะว่าร่างแปลงตอนนี้ได้ defense อยู่ที่แสนแปดนะฮะก็ได้ support ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เห็นไหมฮะไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันสองแสนละไอ้เนี่ยเหลือแค่แสนแปดเท่านั้นเองน่าเสียดายตรงนี้ถ้าไม่ได้ยิงไม้ตายก่อนเนี่ยมันก็จะบางมากๆนั่นเองอ่ะทีนี้ลิงก์ถือว่าลิงก์เต็มแล้วเพราะว่าไอ้เจ้าเบตัวเนี้ยผมใส่มาเพื่อให้ลิงก์ Warrior God ทำงานนั่นเองเราจะได้ดู damage สูงสุดของเบตัวนี้กันเลย อืมไป อย่ารีบแปลงร่างสิตอนแรกผมบอกว่าผีเข้าผีออกนะการแปลงร่างง่ายเฉย อ่าเบแปลงแล้วก็แปลงร่างก็เบิ้ลด้วยก็ดีนะรอรอ EZA ถ้า EZA ก็คงจะดีแบบนี้แหละเบแปลง มา Evo ของเรา damage อยู่ที่สามล้านเก้านะก็อย่างที่บอกว่า damage มันไม่ได้หวือหวาขึ้นด้วยเพราะว่ามันตีเท่าเดิมแค่ว่าความสามารถในการเพิ่ม defense กับการ critical มันเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะ อ่าตีครั้งที่สองตีครั้งที่สามตอนนี้ cri ก็ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่าตีเป็นธรรมดานะตอนนี้เท่ากับว่ามี critical อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ยิงไม่ตายใส่หน่อยสิอ่า ไม่ยิงนะก็โอเคอยู่นะ damage ก็ถือว่าทรงตัวเหมือนเดิมนะ damage ก็อย่างที่บอกว่าการแปลงร่างของเจนี่มันมีจุดต่างแค่ว่าเรื่อง defense แล้วก็เรื่อง cri แค่นั้นเอง What? เอ้าตัวเพื่อนก็แปลงร่างด้วยซะงั้นนะกะจะอยู่อยู่ในร่างแรกยาวๆซะหน่อยอะไรเนี่ยบอกผีเข้าผีออกมาแปลงร่างกันเก่งเฉยเลยเว้ย มาทีนี้ support สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ลิงก์เต็มสุดก็คือตรงนี้จะไม่ได้ที่ Warrior God Defense อยู่ที่ สองแสน นะฮะถ้าอยู่ตรงนี้ก็แสนเก้าเพราะว่าลิงก์ลิงก์อะไรหายไปอ่ะฮะทำไมอยู่ตรงนั้นแล้ว Defense มันเพิ่มขึ้นฟะอ๋อเราดูผิดตัว <laughs> ก็ถือว่ามี support ก็ Defense อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้า นะใกล้เคียงกับอ่าหกปีปลดหนึ่งทางเลยหกปีของปลดหนึ่งทางนะมาตีกันไปเลยสำหรับการอยู่ข้างๆหกปีนั้นก็อย่างที่เห็นนะว่าลิงก์ทำงานไม่สุดนะถ้าเขาไม่ได้ยืนตรงกลาง ถ้าโดนไม้ตายก่อนก็คือเออโดนไม้ตายก่อนด้วยอ่ะเออแสนเก้านะก็เกือบสองแสนเออ เจ็บนะเจ็บมากๆด้วยแพ้ซี damage ก็ใกล้ๆเคียงกันนะเพราะว่าอันนี้โดน support ด้วย ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะดีขึ้นดีขึ้น อ่ะติดคีย์ไปเลย บอกเลยครับว่าคลิปรีวิวนี้อาจจะไม่นานมากนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้พูดถึงกับมันเยอะสักเท่าไหร่ มาทีนี้ก็ no support นะฮะสำหรับ Vegeta Defense อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เห็นไหมครับว่าถ้าเขาไม่ได้ยิงไม้ตายเนี่ย Defense เขาจะอยู่แค่นี้เลยและถ้าเราโดนดักหน้าตรงนี้สักนิดนึงเนี่ยเราจุกจุกแน่นอนอ่ะไป damage แบบไม่มี support ก็เท่ากับเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> มันก็ไม่ได้ต่างกับเมื่อกี้เลย อ่ะมาสามล้านหกนะ damage ก็แบบกุ้มกิ่มนะสามล้านหกล้านแค่นี้เพราะว่าลิงก์ก็ไม่สุดและไม่มี Warrior God ถือว่า damage ทรงตัวอยู่ที่สามถึงสี่ล้านถ้าไม่โดน support อ่ะไม่เบิ้ลเป็นไม้ตายด้วยนะอ่าโอเคเบิ้ลเป็นไม้ตายให้กันดี คิ อ่าโอเคเพราะว่าตอนนี้คิก็สุดแล้วฮะคิอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าอัตราคิสูงสุดแล้ว เบแปรนี่รอแค่ EZA อย่างเดียวเลยผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆด้วยอีกตัวหนึ่ง บึ้มโอเค เอ้ยเบิ้ลด้วยเก่งจัง <laughs> ทำไมเก่งจังอะ ก็ดีนะถ้าเราจะได้ไปดูตัวเพื่อนต่อด้วย อือหืออ่ะสงสัยว่าแต่ข้อเสียจริงๆอีกอย่างที่ไม่ชอบทีมเบเนี่ยก็คือสีม่วงนะตัวละครสีม่วงเยอะมากเลย มาต่อกันที่เบจิต้าของเรานะฮะก็ จะได้ลิงก์เต็มอ่าอันนี้ก็อีกข้อดีของการที่เขาได้ยืนกับหกปีถึงแม้ว่าลิงก์อาจจะทำงานไม่สุดใช่ไหมแต่หกปีเนี่ยมันมีความถึกอยู่ระดับหนึ่งทำให้หกปีก็มายิงคำหน้าให้ไอ้หมอนี่ได้ยิงไม้ตายได้ด้วยเช่นกันอ่ะทีนี้ลิงก์เต็มแบบเบิ่มๆคือลือกันเลยทีเดียวป่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าถ้าลิงก์เต็มเนี่ยจะยิงสักเท่าไหร่ แบบไม่มี support ด้วยนะ อืม มา หกปีหกปีแทบไม่ได้ตีเลยดีกว่า <laughs> ยืนคู่กับตัวละครที่เกือบดีที่สุด อืมหกปีหกปีโดนจุกชิบหาย <laughs> สามล้านสี่นะถือว่าเบเนี่ย EZA มามีความแรง แรงกว่าหกปีผมที่ปลดทางเดียว อืมหกปีเบิ้ลด้วยเบนี่เบิ้ลเก่งเว้ยใช้ได้ใช้ได้ ตุบตับตุบตับไปเร็วพอแล้วฉันจะไปดูเบอีโว พอยังเออพอละ ลิงก์เต็มสี่ล้านนะสำหรับการไม่มี support แล้วก็ได้ลิงก์ทำงานแบบ full full link เลย ก็ถือว่า damage กุ้มกลิ่มนะไม่ได้เวอร์วังแต่ว่าเน้นที่การเบิ้ล เบิ้ลไม่ตายเฮ้ยโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ติดเลยสักครั้งเหรือวะ อ่ะโอเคตัวเพื่อนก็ passive เต็มละ แปลกแฮะตอนต้นคลิปผมจำได้ว่าผมพูดว่าผมไปลองเบ legend ไปลองโก legend นู่นนี่นั่นไม่แปลงร่างอันนี้แม่งแปลงร่างเลย turn ถัดมาเลยว่าเหมือนโกรธ <laughs> ใช้ได้อะก็ดีก็ดีก็ดี แต่ก็ถือว่าเราก็ได้ดูร่างก่อนแปลงไปนิดนึง มาแล้วฮะตอนนี้ก็จะเป็นคู่ลิงก์ขั้นเทพของไอ้หมอนี่แล้ว เห็นไหมฮะว่านี่ถ้าสมมติเขายืนกับเบเบแปรจะเป็นลิงก์ที่ดีมากๆเลยนั่นเอง เราจะให้ไอ้นี่ตีไปก่อน ถือว่าตอนนี้ลิงก์ full สุดๆแล้วถ้าได้ support ไปจะ damage สักเท่าไหร่กัน มี defense ที่แสนแปด <laughs> ก็ defense ก็แค่นี้แหละ ต้องยิงก่อนเนี่ยคือจริงๆถ้าถ้านับจริงๆอ่ะมันถึกมากกว่าร่างโน้นนะแต่ว่ามันต้องตีก่อนแค่นั้นเอง สามล้านเออหลบด้วย เฮ้ยเบิร์นเก่งจังเลยอ่ะ <laughs> อยากให้ EZA ชะมัดเลย เสียดายที่ไม่ได้ EZA ตอนนี้แต่เอาเบเบเบแบลไปก่อนก็โอเค มาแน่นที่สุด support damage ที่สี่ล้านห้านะก็คือยิงได้ไม่ถึงห้าล้านนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้เรามี lead เบมานะถ้าใครเล่นทีมเป็นเบมานำสองตัวเนี่ยก็ ก็ถือว่าได้ lead ที่ยิงได้ถึงห้าล้านเพราะว่ามี support มาเสริมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะเรียกว่า support หรือไงเรียกว่า lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันเนาะ โอเคนะฮะทีนี้เราก็จะได้เวลาใกล้สรุปไปเลยแล้วกันนะหลังจากที่จบตรงนี้เราก็จะสรุปไปเลยแล้วกัน ถ้ารอด turn นี้นะนะ ถือว่า passive ตอนนี้ก็สูงสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากด item ไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะ เรามาจะมาดูว่ามันจะ cri แล้วก็เบิ้ลไม้ตายให้เราไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยด้วย เข้าใจว่าน้อย มา damage สามล้านสี่นะถ้ายืนตรงกลางก็เกือบสี่ล้านเพราะว่าได้ลิงก์ซูเปอร์ไซย่ามาเสริม อ่าติคีเบิ้ลไม้ตายเบิ้ลเบิ้ลไม้ตายหน่อยฮัลโหล นี่คือรีวิวมาทั้งคลิป ยังไม่เบิ้ลไม้ตายเลยเห็นไหมครับว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นโอกาสที่น้อยไปหน่อยนึงน่าเสียดายถึงแม้ว่าเบิ้ลแล้วมันจะดีก็ตามนะ เออโดนไม้ตายด้วยกด item แล้วก็ บวกกับ passive ทำงานก็น่าจะไม่เจ็บอ่าถือว่า มี defense ที่น่าพึงพอใจเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าเบ ไอ้ด่านเนี้ยมันตีแรงมากๆแล้วถือว่าใช้ได้ เพราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มเนี่ยมันเพิ่มแบบคิดแยกด้วยมันก็เลยถึกมากกว่าอย่างที่บอกครับว่าร่าง Evo เนี่ยมันถึกมากกว่าร่างแรกด้วย อ่าปาขอขอผมขออีก turn นึงแล้วกันอย่างน้อยอะถ้าตัวตัวผมมันอัพเบิลมาสุดขนาดนั้นแล้วอะ มันก็ควรจะต้องเบิ้ลไม้ตายให้เราเห็นสัก สองถึงสาม ครั้งสักนิดนึงก็ดี มานี่ก็เป็นคู่หูขั้นเทพ มาไม่ต้องยิงหรอกเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลยเห็นไหมลิงก์ดีที่สุดปะ ขอร้องแหละนะเบิ้ลไม้ตายโชว์หน่อย อ่ะยิง Dokkan Mode ด้วยเลยอ่ะมาแบบยิงแบบจัดเต็มกันเลย สมาธิสมาธิสมาธินะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ก็ถือว่าถ้ามันไม่เบิ้ลเนี่ยเราก็จะปิดการสรุปกันเลยก็แล้วกันนะ ขอเบิ้ลหน่อยนะ damage อยู่ที่สามล้านเก้าถ้าแบบว่า no support attack นะฮะ มา ต้องคลีแล้วนะเพราะว่าตอนนี้อัตราคลีอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่คลีนี่คือเสียเลยนะอ่าแน่นอนเบิ้ลไม่ตายเบิ้ลไม่ตายหน่อยขอไม่ตายสักทีนึงอ่าในที่สุดก็เบิ้ลถ้าไม่ตายจากการตีธรรมดาสักที ทีนี้ก็จะถึกโคตรๆอืมอีกสักที อ้าว <laughs> จากโพไม่ติดสังงั้นน่าเสียดายก็ถือว่าเราไม่ได้เห็นการเบิ้ลไม้ตายรัวๆถึงสี่ครั้งแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันโอกาสมันน้อยไปนิดนึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าเสียดายนิดนึง อือหือไปเดี๋ยวเราไปสู่หน้าสรุปกันเลยก็แล้วกันนะฮะ เอาละครับผมก็ถึงช่วงสรุปกันแล้วฮะหลังจากที่เรารีวิวแล้วก็ได้ใช้งานกันไปบางส่วนเล็กๆน้อยๆอย่างที่เห็นนะฮะว่าเจ้านี่เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยหลังจากได้รับการยกเครื่องใหม่มานั่นเองนะฮะถ้าเป็นสิบคะแนนเนี่ยผมคงจะให้ได้ที่แปดจุดห้าคะแนนถือว่าเป็นคะแนนที่สูงเลยเพราะอะไรฮะหนึ่งเลยข้อดีของเจ้านี่มันมีเยอะมากซะเหลือเกินถ้าเทียบกับข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่ถูกปรับขึ้นมานั่นเองนะอ่ะเราคุยกันเรื่องข้อดีก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะหรือหรือลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะอ่ะข้อดีข้อแรกนะก็คือ lead skill ที่อัปเกรดมาได้โคตรดีเลยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเพียวไซย่าเนี่ยก็เป็น lead ที่ทรงพลังและน่ากลัวสุดๆเพราะว่าเพียวไซย่าเนี่ยมีแต่ตัวเก่งๆเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ link skill นะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครเบจิต้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลิงก์ละมันหาคู่ลิงก์ง่ายอะไรก็ง่ายๆทั้งนั้นนะเพราะเบจิต้ามันถูกเชื่อมกันด้วยลิงก์ของ Royal Lineage นั่นเอง ต่อมาก็คือเรื่อง cat นะต้องบอกว่ามันเป็นเบในช่วงซูเปอร์เพราะฉะนั้น cat มันเยอะโคตรๆเลยนะถือว่าไปได้เกือบจะทุกทีมเลยนั่นเองนะแล้วก็มีความมี damage อ่ะเรามาคุยกันเรื่อง damage มี damage อยู่ในระดับ สามถึงสี่ ล้านไม่ได้เป็น damage ที่น่าเกลียดนะถือว่าเป็น damage ที่มาตรฐานในยุคนี้แหละตัวไหนก็ยิง สามสี่ ล้านถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่เจ้านี่ยังมีโอกาสในการเบิ้ลถ้าไม่ตายขึ้นมาด้วยนั่นเองนะก็ turn หนึ่งก็สามารถยิงได้สามล้านสามล้านสามล้านอย่างเงี้ยสาม สี่ สองยิงแบบยิงแรงมากอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะฮะส่วนในแง่ของ defense ถือว่ามี defense ที่สูงในระดับหนึ่งพอจะทนมือทนเท้าได้มากๆเลยนั่นเองนะอ่ะข้อดีมันมาขนาดนี้เรามาดูข้อเสียกันเลยละกันนะสำหรับข้อเสีย อย่างแรกเลยก็คือการแปลงร่างฮะก็คือการแปลงร่างของเจ้านี่ไม่สามารถวัดผลได้ว่าใน turn นึงเราอาจจะโชคดีในเกมนั้นเราอาจจะสู้ดวงซวยไม่ได้แปลงร่างและอย่างสมมุติว่าถ้าคุณอัพโพแบบผมก็คือเบิร์นใช่ไหมทีนี้คุณเล่นใน เอส วี อาร์ หรือเกมสั้นเนี่ยคุณไม่ได้แปลงร่างแน่นอนด้วยเพราะว่ามันไม่ถึง turn ของมันและอัตราการแปลงร่างแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้หวังได้ขนาดนั้นเออแม้ว่าในคลิปมันจะแปลงง่ายก็เถอะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แปลงง่ายในขนาดนั้นนะก็ถือว่าเป็นการแปลงร่างที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่และในการแปลงร่างของมันนั้น Attack ไม่เพิ่มขึ้นนะจะเห็นได้ว่ามี Attack Defense เนี่ย Defense เพิ่มขึ้นแต่ Attack เนี่ยเท่าเดิมนะครับส่งผลให้เจ้าเนี่ยไม่ได้ตีแรงขึ้นมากมายอะไรจากร่างแรกเลยนั่นเองแต่ข้อดีคือมันมี Critical ที่ดีมากกว่าในร่างแรกนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียนั่นก็คือการเพิ่ม Defense หลังทำการโจมตีมันเป็นข้อเสียได้ยังไงทั้งที่ยิงแล้วมันถึกขึ้นถ้าพอให้มองง่ายๆเลยนั่นก็คืออย่างว่าร่างแรกเนี่ยทุกครั้งที่ตีใน defense ก็จะเพิ่มใช่ไหมและ defense มันก็จะคงค้างอยู่อย่างนั้นไปตลอดไอ้เจ้าเนี่ยเมื่อมันยิงไม้ตายเนี่ยมันถึกกว่าแน่นอนแต่ให้มองในภาพว่าถ้าโดนดักหน้าขึ้นมาอย่างโดนไม้ตายหรือโดนตีเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยก็ยังทนไม่ค่อยไหวขนาดนั้นเพราะว่าในร่างร่างแปลงเนี่ย defense ที่ตั้งต้นมามันน้อยกว่าการที่ร่างแรกมัน stack เต็มเดินเองนะครับผมก็ข้อดีข้อเสียก็มีประมาณนี้ใครมีอะไรอยากจะเสริมก็เอามาแบ่งปันแล้วมาคอมเมนต์กันได้นะฮะใครใช้แล้วถูกใจถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือไม่พอใจอะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์และแบ่งปันกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะไม่ว่าจะเอาอะไรมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ